สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปช่วงบ่ายของวันอังคารวันที่ 26 นะคะ เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2568 นะคะทุกคน หมอมิณจะ random คนที่เงียบหายไปนะคะ ความรักที่นิ่งอยู่นะตอนนี้ เขาไปทำอะไรคะทุกคน เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเราบ้างไหมนะคะ เขาอยากจะทักทายคุณมาบ้างไหมนะคะทุกคน มาอัปเดตวันนี้กันนะคะ คำว่าดวง random คือดวงสุ่มดูได้ทุกราศีนะคะ แต่อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปไปยึดมั่นไปตัดสินใจว่าเป็นของคุณนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงจะดีที่สุด หมอมิณขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้คุณเป็นเช่นไรบ้าง ใบแรกเลยค่ะ The Empress อันนี้คนเกิดวันศุกร์ ถ้า The Empress ขึ้นมานะคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศชายเพศหญิงนะคะ คุณแทนเพศเอาเองได้ บุคลิกลักษณะใบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่พร้อม เขาเรียกว่าเพียบพร้อมหลายๆอย่างเลยก็ได้ ไม่ว่าจะทั้งหน้าที่การงาน การประสบความสำเร็จ ดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะ ปกติไพ่ The Empress ส่วนใหญ่ก็คือถึงขั้นร่ำรวยเลยแหละ แต่กรณีบางท่านก็คืออย่างน้อยดูแลตัวเองได้ดี แล้วเวลาคุณรักใครคุณรักจริง วางตัวดีได้เหมาะสมมากๆใบนี้ นะดูแลตัวเองดีไม่พอดูแลแฟนเราดีมากๆด้วย ใส่ใจให้ความรัก เผลอๆเผื่อแผ่ไปถึงคนรักนะญาติพี่น้องแฟนได้ด้วยใบนี้นะคะ แต่เมื่อคุณทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่แล้ว ใบนี้หมายถึงคุณรักมากและยอมมาตลอดหมอว่าณตอนนี้คุณน่าจะให้เกียรติตัวเอง คือไม่ตามแล้วค่ะ ถ้าสภาวะที่เขานิ่งไป คุณก็จะเป็นฝ่ายที่นิ่งบ้าง หรือคุณอาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่พอละ ฉันทำทุกอย่างมาพอแล้ว ฉันอยากจะหันหลัง อยากจะไปทำสิ่งอื่น ให้ค่าตัวเองดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยนะคะ ดูใบต่อมาค่ะ โอ้ยังไม่พอค่ะทุกคน สเตรง ไพ่ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงเข้มแข็ง ผู้หญิงที่ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง ใบนี้นะคะเต็มๆเลย คุณเหนื่อยกับการที่คุณทนหรือยอมอะไรมาหลายครั้งแล้วค่ะ หรือไพ่เนี้ยปกติจะเป็นเลข8บนหัว คือวนๆเวียนๆกับคนนี้มาหลายรอบแล้ว คุณเป็นคนฉลาด เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่อะไรก็ได้ค่ะทุกคน แต่ในเมื่อคุณเต็มที่แล้ว แม่หมอบอกเลย ณ ตอนนี้หมอว่าคุณกำลังฮีลใจดูแลความรู้สึกตัวเองมากกว่า รักตัวเองมากขึ้น ช่วงนี้อาจจะได้สัตว์เลี้ยงมานะคะ ดูแล 1เหรียญค่ะทุกคนคุณกำลังคิดจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือ มีไอเดียอะไรใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆหรือหนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นรักตัวเองก่อนพอละเลือกที่ บางสิ่งบางอย่างคุณเคยให้เข้ามาตลอดละ บางท่าน support แม้กระทั่งการเงินการทองดูแลใส่ใจมากๆหรือให้ใจ นะคะใบนี้คือให้ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ธาตุดินกันผสมมังกรณตอนนี้แม่หมอบอกเลยว่าคุณกำลังอยู่ในหมวดรักตัวเองกรณีบางท่านอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยแล้วก็ได้ใบนี้นะคะ หรือมีคนมาขอโอกาสแล้วไหมนะคะแต่คุณดูนิ่งๆดูความจริงใจของเขาเป็นหลัก10ถ้วยค่ะทุกคน นะคะ คุณต้องการความรักที่เข้ามาทำให้คุณเติมเต็มทำให้คุณอบอุ่น ถ้าที่ผ่านมาเป็นความรู้สึกที่คุณทุ่มเทให้เต็มๆอยู่ฝ่ายเดียว10เนี่ยมันเต็มแล้วนะคะให้ความรักให้ความเติมเต็มอยู่ฝ่ายเดียวหมอมินว่าเนี่ยคุณเลือกที่จะพอแล้ว ใบนี้นะคะ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะคุณต้องการความรักความซื่อสัตย์ด้วย7ดาบ แล้วความรักที่ผ่านมาแน่นอนค่ะมันเป็นเรื่องที่เขาทำอะไรลับหลังคุณไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจหรือแม้แต่ทำอะไรแล้วเขาชอบหนีปัญหา นะคะไม่ได้เข้ามาเคลียร์หรือสภาวะนิ่งๆไป เดี๋ยววนไปเวียนกลับมาเมื่อก่อนคุณเคยตามนะคะใบนี้นะเคยง้อด้วยเคยให้โอกาสแล้วแต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณน่าจะนิ่งละคุณน่าจะปล่อยไปด้วยหรือถ้าเขานิ่งไปคุณก็คงไม่ตามเหมือนกัน นะคุณต้องการความรักที่จริงแม่หมอบอกเลย2ใบนี้คุณดูแลตัวเองได้ดีเป็นคนเก่งยืนด้วยลำแข้งตัวเองหรือมีพร้อมหลายๆอย่างและการที่อีกคนหนึ่งเข้ามาคุณต้องการความรักที่เข้ามาเพื่อเติมเต็มจิตใจของคุณก็ได้ แต่ถ้ามีความรักแล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ซื่อสัตย์เขาไม่จริงจังไม่จริงใจ หรือทำอะไรผิดแล้วไม่เคยขอโทษแล้วหนีปัญหาแม่หมอบอกเลยคุณเต็มที่แล้วเดมเพส นะคะ คุณพอแล้วคุณมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นหรือมีคนใหม่ๆเข้ามาคุยก็ได้นะคะช่วงนี้อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนขออีกหนึ่งใบสุดท้ายฝั่งคุณ ราชินีถือถ้วยกรณีบางท่านแม่หมอบอกเลยความรักเนี้ย มันเป็นความไม่เข้าใจกันสำหรับกรณีบางคนหรือเข้าใจอะไรกันผิดมีคนที่หึงหวง ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้หมอว่าณตอนนี้ คุณกำลังรออะไรอยู่รอคุยรอเคลียร์ รออะไรที่มันค้างในใจ นะคะแม่หมอว่าคุณยังคงคิดถึงใครอยู่ได้ด้วยบางท่านไปขอพรพระแม่ลักษมีกับพระแม่อุมาขึ้นมา2ใบเลย บางคนนะคะมีโอกาสใหม่ๆทางการเงิน มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลมีโชคมีลาภนะคะใบนี้มาดูฝั่งเขาเนาะในหัวข้อนี้นะคะ คนที่นิ่งกันไปเนี่ย ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณไหม นะคะ อยากทักคุณมาบ้างไหมนะคะทุกคน ในวันนี้เนาะ มาอัปเดตวันนี้ เวลานี้นะคะ มาดูกันเขาราศีอะไรธาตุอะไร ใบแรกค่ะ ใบแรกขึ้นมาเลยเนาะ เขาไม่ได้ไปไหนจากใจคุณละค่ะ คุณก็อยู่ในใจเขาเนี่ยแหละค่ะทุกคน เขายังคิดถึงคุณ คุณเป็นพลังงานที่เป็นคู่ twin flame ก็คือยังมีใจที่คิดถึงกันอยู่ เพียงตอนนี้อาจจะมีเรื่องมีประเด็นไม่เข้าใจ ความบาดหมางหรือเข้าใจผิดอะไรกัน ความหึงหวงได้ด้วย ความระแวงอะไรบางอย่าง นะคะ หรือเขาเคยทำให้คุณผิด คือเขาเคยทำผิดกับเรานั่นแหละค่ะ ได้ด้วย นะคะสองถ้วย แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณนะ ยังรักคุณด้วยค่ะสองถ้วย อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก หันหน้าเข้ามาคุยกัน กรณีบางท่านน่าจะคุยกันแล้วก็ได้ แต่คุณน่าจะทำเฉย ทำใจแข็ง ทำนิ่งนะคะ ดูถึงความพยายามเขาเป็นหลัก โดยทำบาลานซ์ตัวเขาก็พยายามปรับสมดุล ปรับจิตใจ พยายาม balance คุณแตกต่างกับคนอื่นนะคะ ทุกคน The Empress ขึ้นมาฝั่งทั้งคุณด้วย คุณแตกต่างก็คือ แน่นอนล่ะค่ะ ใบนี้ บางท่านเป็นเรื่องความแตกต่างกันเนาะ แต่อันนี้ราศีธนูลัคนาธนูนะ Temperance แตกต่างกันเรื่องอะไรบ้าง บางท่านเป็นเรื่องอายุ อายุเนี่ยก็คือแม่หมอว่าคนเรารักกันได้ด้วยความต่างนะอายุ ขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่เข้าใจกันไหมนะคะ บางคนเป็นเรื่องทัศนคติ แม่หมอว่าเราก็ต้องหันหน้ามาคุยกันแล้วปรับจูนเข้าหากันให้ได้ ความห่างไกลก็มีความต่าง แล้วก็มีปัญหาได้ด้วยนะคะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ อายุความห่างไกลต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนา วัฒนธรรมประเพณีอะไรบางอย่าง หมอว่าสองใบเนี้ย คุณทั้งคู่ต่างคนต่าง ต้องการเวลาเพื่อจะปรับสมดุล แม่หมอว่าเขาก็พยายามปรับชีวิตของเขานะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ทั้งที่เขาคิดถึงคุณ คุณไปไปมามากับคนนี้หลายรอบแล้วล่ะ ไม่ขาดจากกันหรอกค่ะทุกคน ดูใบต่อมาหนึ่งถ้วย เขาคิดวางแผนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับคุณ อยากมาง้อคุณ อยากได้โอกาส กรณีบางท่านมาง้อแล้ว กรณีบางคนกำลังคิดที่จะกลับมานะคะ ขอโอกาสคุณ หรือเขาพยายามนะทุกคนปรับตัวเอง นะ ถ้าเขาเป็นคนที่ พูดจาไม่เคยถนอมความรู้สึกคุณเอาแต่ใจแบบนี้เขากำลังพยายามที่จะปรับ ตัวเองนั่นแหละค่ะ ให้ตัวเขาเย็นลง นะ คิงดาบนะคะ แล้วทำไมแม่หมอนะทำไมเขาคิดนานจังถ้าบางคนนิ่งนานแม่หมอพูดประเด็นแรกเลยนะ เขาค่อนข้างมีอีโก้ค่ะ ชอบเอาชนะคุณด้วย และที่ผ่านมาอาจจะเป็นความเคยชินและเคยตัวของเขา เราก็เคยยอมเขามาตลอด และมันก็เลย เป็นความชินของเขาณตอนนี้แม่หมอว่าเขาก็พยายามปรับนะ นะคะปรับตัวเองว่าฉันไม่อยากพูดตรงกับคุณหรือไม่อยากให้คุณเสียใจเรื่องคำพูดของเขาเรื่องท่าทีของเขาหรือความรักความสัมพันธ์นี้เขาเป็นคนเฉยๆเป็นคนนิ่งๆ นะถ้าซอฟลงมาหน่อยคือคนเฉยชาค่ะทุกคน แต่กรณีบางท่านถ้าเป็นคุณก็ได้ใบนี้แปลว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณไปจับได้อะไรบางสิ่งบางอย่างคุณตัดเขาไป นะสิ่งที่เขากลัวคือ เขารักคุณนั่นแหละค่ะเขากลัวคุณไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัย นะกำลังคิดอยู่ว่าจะคุยยังไงจะพูดยังไงดีถึงคุณถึงให้โอกาสให้อภัย นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เขายังรู้สึกชอบเอาชนะคุณอยู่ก็ได้หรืออยากให้คุณมาง้อก่อน นะคะแต่คุณไม่ทำแล้วนะ สี่ถ้วยค่ะทุกคน ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรแม่หมอบอกเลยไม่ว่าเขาจะเป็นคนขยันแค่ไหน นะคะ เป็นคนกระตือรือร้นแค่ไหนก็ตามในห้วงบางเวลาเขารู้สึกเบื่อเบื่อนายๆเซ็งๆเมื่อขาดคุณไปเมื่อช่วงที่ห่างคุณไปนิ่งกันไปเนี่ยแหละค่ะชีวิตเขาก็ไม่ได้มีความสุข ใบนี้ค่ะสี่ถ้วยเขาก็รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆนะคะทุกคนหรือเขากำลังคิดว่าถ้าจะทักคุณไปตอนนี้ด้วยอารมณ์ที่เขาเป็นแบบนี้คุณจะเบื่อเขาหรือเปล่าเขาก็พยายามนะจะปรับตัวเองให้ได้จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะเพื่อจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ8ถ้วยเป็นช่วงที่ห่างกันออกมาบางคนความรักอยู่ไกลไหม หรือกรณีบางท่านก็คืออยู่ใกล้นี่แหละแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ห่างหรือเฟดกันออกมา เพื่อปรับตัวเองปรับสภาพจิตใจ นะคะ8ถ้วยนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะดูเวอร์คนเกิดวันเสาร์ กรณีบางคนแม่หมอว่าตกตะกอนความคิดเมื่ออยู่กับตัวเองเพื่อให้คิดได้เหมือนเส้นผมบางภูเขาก็ได้นะทุกคนอยู่ใกล้กันก็เหมือนอยู่ไกล นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นแบบไหนแต่พอห่างออกมาเราก็คิดถึงกันให้ห่างออกมาเพื่อตกตะกอนความคิดเพื่อทบทวน The World คือจุดมุ่งหมายและสิ้นสุดของวงโคจรทุกสิ่งอย่างหมอว่าเขายังคิดถึงคุณ รักคุณด้วย นะคะ ตัวเขาก็พยายามปรับนะแต่แม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเลย นะชีวิตเขาก็รู้สึกเบื่อๆเซ็งๆเหมือนขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไป มาดูใจเขาดีกว่าค่ะ มาอ่านใจเขาดีกว่าเขาคิดอะไรเกี่ยวกับตัวเราดูตัวของเขาแล้วนะคะเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกที่นิ่งไปห่างไปเงียบไปเนี่ย นะคะเขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณ คิดถึงคุณไหมอยากทักคุณมาไหมณเวลานี้วันนี้นะคะมาดู The Emperor ค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆเพราะอะไรคะคุณเห็น Empress ขึ้นมาฝั่งคุณไหม The Emperor ขึ้นมาฝั่งเขา แปลว่าความรู้สึกนี้เหมือนสองถ้วยนะคะมีความรู้สึกผูกพันกันมากๆเขาขาดคุณไม่ได้หรอกค่ะทุกคนแต่ช่วงห้วงเวลาที่ชอบเอาชนะ อีกคนก็อยากให้อีกคนทักมาแต่ฉันไม่ทักคุณไม่ทักหรอกค่ะ นะเขาก็พยายามนะคะแม่หมอว่าพยายามปรับตัวเองให้ได้แหละพยายามอยู่ให้ได้ทั้งที่คิดถึงคุณมากๆปากแข็งใบนี้นะคะปากแข็งคิงถือดาบออกมาแล้วทั้งอีโก้ก็หนักด้วย นะแต่จริงๆเขารักคุณนะ5เหรียญเมื่อก่อนที่ผ่านมาเมื่อก่อนเขาเคยลำบากคุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเรื่องการเงินการทองตอนนี้แม่หมอว่าเขามีปัญหาการเงิน หรือถ้าเขาไม่ได้มีใบนี้คือ เมื่อก่อนเคย มีคุณคอยเคียงข้างเมื่อเขามีปัญหาหมายถึงทุกข์ใจอะไรมามีคุณคอยปลอบใจปลอบโยนให้คำปรึกษาดูแลใส่ใจหรือเราเคยรักกันมาก เคยมีคุณเคียงข้างณตอนนี้แม่หมอบอกเลย5เหรียญคือความโดดเดี่ยวความเหงาอ้างว้าง แต่ถ้าที่ผ่านมาไพ่ของคุณเต็ม10แล้วคุณให้ใจของเขาไปเต็มๆแต่ที่ผ่านมาเขาไม่เคยให้ความสำคัญกับคุณ นะเดมพะเลิกกับคิงถือดาบอาจจะเป็นช่วงห้วงเวลาที่เขาเฉยชาเขาไม่ได้ใส่ใจเหมือนคนที่รักแต่ไม่รู้วิธีเอาใจใส่อีกคนนึงนะคะทุกคน ได้ด้วยณเวลานี้แม่หมอว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวเขารู้สึกเหงาชีวิตเมื่อห่างคุณไปหรือช่วงที่ห่างคุณเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรอกค่ะเหมือนรู้สึกอาการโดดเดี่ยวอยากโอบกอดคุณด้วยซ้ำใบนี้5เหรียญอันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ7ถ้วยค่ะทุกคน7ถ้วย ถ้าเป็นตัวเขาในห้วงช่วงเวลาที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ นะคะบางท่านอาจจะยังไม่ได้คบกันด้วยซ้ำนะคะคือคุยคุยกันไปเนี่ยแหละค่ะ นะคะแต่ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแสงสีเสียงมีคนเข้าหาเยอะ ทำให้ละเลยอะไรคุณไปก็ได้หรือมีความเข้าใจผิดแต่ตอนนี้แม่หมอบอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างใครที่เข้ามาก็ไม่ได้สำคัญและมีค่าแล้วหรือเขากำลังคิดว่าคุณมีคนใหม่มาคุยหรือเปล่าเพราะคุณก็เป็นเอ็มเพรสคนหนึ่ง นะเป็นคนที่พร้อมหลายๆอย่างไม่ว่าทั้งหน้าตาบุคลิกหรือหน้าที่การงานการเงินนะคะทุกคน แต่ช่วงห้วงเวลาที่ไม่มีคุณหรือห่างคุณไปแม่หมอว่ามันขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างไปในชีวิตของเขา The Hermit ชาวราศีกันลัคนากัน นะณตอนนี้เป็นช่วงที่โดดเดี่ยวช่วงห่างคนคนนี้ก็เป็นคนเก็บอาการเหมือนกันเก็บความรู้สึก ไม่ได้บอกให้ใครรู้ถึงแม้หน้าที่การงานหรือแม้เขาจะเป็นคนที่มีพลังงานในการทำงานเยอะต้องรับผิดชอบ แต่ใจลึกๆเขาก็โคตรโดดเดี่ยวค่ะทุกคน5เหรียญ นะคะ5เหรียญกับ The Hermit เหงานะแล้วก็เป็นช่วงห้วงเวลาที่คิดและทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาเกี่ยวกับตัวคุณ ว่า สิ่งที่คุณทำเป็นยังไงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดแบบไหนคิดแบบเป็นกลางๆนะคะแล้วก็ตื่นรู้ด้วยใบนี้7เหรียญนะคะอันนี้คนเกิดวันเสาร์ The World ก็คนเกิดวันเสาร์เหมือนกันณเวลานี้เขากำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยากกลับมา support คุณกลับมาดูแลกลับมาใส่ใจเห็นไหมคะ ปกติจะเป็นรูปต้นไม้อันนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะแปลว่าความรักความสัมพันธ์บางท่านถ้าคุณคบกันบางคนคบนานแล้วหรือกรณีบางคนเพิ่งคุยก็ตามแต่คุณทุ่มเทถ้าอย่างนั้นต้นไม้คงไม่เจริญเติบโตและงอกงามออกดอกออกผล แต่ถ้าความคิดของเขาเขาอยากเสมอต้นเสมอปลายชดเชยสิ่งที่เขาไม่เคยได้ทำเพื่อคุณไม่ได้ใส่ใจ นะคะหรือละเลยความรู้สึกคุณไป คิงถือดาบกับ Emperor ส่วนใหญ่เขารักนะทุกคนแต่เป็นอาการของคนที่เอาใจใส่ไม่เป็น ไม่รู้ใจของคนอีกคนนึงนะคะให้เขามาอ่านใจแม่หมออ่านไม่เป็นนะคะเขาไม่ได้ ละเอียดละออขนาดนั้นน่ะนะคะ แต่ตอนนี้เขาเหงาอ่ะเด็กถือเหรียญ เขายังถือคุณไว้และพยายามคิดเห็นไหมมองออกไปไกลคิดยังไงคิดถึงคุณมากๆคิดถึงสิ่งที่มันทั้งถูกและผิดในสิ่งที่เขาละเลยคุณไหมหรือสิ่งใดที่เราเป็นปมเป็นปัญหากัน แม่หมอว่าบางท่านเป็นเรื่องความขัดแย้งไม่เข้าใจหรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขามีตัวเลือกก็ได้ไม่ได้ชัดเจนกับคุณตั้งแต่แรกไหม นะคะช่วงเวลานี้ แม่หมอว่าคนคนนี้อยากกลับเข้ามายังคงคิดถึงคุณมากๆอะค่ะแต่กำลัง คิดอยู่ว่าจะหาวิธียังไงดีหยิบมา2ใบแล้วค่ะทุกคน นะคะ ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีใครบางคนที่เป็นเดอะแบกอยู่คนเดียว คบกันนะคะไพ่อ่านสลับกันได้นะถ้าที่ผ่านมาท่านใดที่เข้ามารับชมถ้าคุณคิดว่า นะในความสัมพันธ์มันจะต้องมีใครที่แบกหมายถึงว่ารับความรู้สึกเหนื่อย แบกเก็บไว้ความรู้สึกนี้ฉันทุกข์ฉันหนักฉันเหนื่อยอีกคนนึงก็ชิลๆไม่ได้รับรู้เลยว่าอีกคนหนักเหนื่อยแค่ไหน ยอมก็ยอมมาตลอด แบกอะไรหลายๆอย่างเขาคงรู้นะคะทุกคนว่าคุณเหนื่อยเพื่อเขาแบกเพื่อเขา แต่10ถ้วยออกมากับ10ไม้เท้าก็เหมือนกันกรณีบางคนก็คือคบกันแล้วก็คือเป็นแฟนกันเป็นบางท่านเป็นครอบครัวอยู่ด้วยกันแล้วแต่ความสัมพันธ์นี้นะคะนั่งยืนคอตกเลยเนาะ มองว่าเขาเสียใจ รู้สึกผิดในสิ่งที่ผ่านมาถ้าไม่ได้ดูแลคุณดีหรือความรักความสัมพันธ์เอาเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียใจณตอนนี้เขาก็รู้สึกผิดมากมายค่ะอยากขอโทษคุณอยากขอโอกาสพยายามที่อยากจะเข้าหาคุณ นะคะ The Devil ค่ะทุกคนอันนี้คนเกิดวันพุธกลางคืนหรือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเขาเขาหลงผิดคิดผิด คำว่าหลงผิดมันเป็นได้หลายอย่างคบเพื่อนไม่ได้แปลว่าทุกคนนะคะทุกคน นะเป็นแต่ละบุคคลแต่ละบริบทของแต่ละท่านหรือหลงไหลตกไปในทางรู้สึกว่าชอบกินเที่ยวเล่นดื่มหลงผิด ตัดสินใจผิดพลาดมีคนมาเป่าหูเชื่อคนอื่นแบบนั้นนะคะทำให้ความรักของเราหรือแม้แต่ไปลุ่มหลงกับใครบางคนที่เข้ามา แล้วก็ทีนี้นะคะ มายืนก้มหน้าน่ะเสียใจเสียดาย5ถ้วยอะค่ะผิดพลาดในสิ่งที่ผ่านมาหรือเป็นประเด็นที่เขาไม่เคย ง้อคุณ ถ้าเรื่องเข้าใจอะไรผิดหรือเขาเอาแต่ใจแบบนั้นก็ได้แต่แน่นอนละความรู้สึกเขาลึกๆรู้สึกผิด แล้วอีกอย่างหนึ่งหมอไม่รู้นะว่าเขาไม่กล้าสู้หน้าไหมกรณีบางคน5เหรียญกรณีบางท่าน เรื่องเงินทองได้ด้วยไหมนะคะทุกคน ใบนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง นะอยากจะมาคืนเงินคุณหรือทำอะไรที่ผิดพลาดก็ได้ แต่แน่นอนละแม่หมอว่าเขามีปัญหา เรื่องเงินด้วย1ดาบค่ะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เขาผิดแม่หมอว่าใจลึกๆเขาอยากคุยกับคุณนะ1ดาบอยากเคลียร์อยากชัดเจนมากๆอยากตัดจบทุกปัญหาที่มันเกิดเรื่องเกิดราวมาเคลียร์ความสัมพันธ์กับคุณ และแม่หมอยังมองอีกในยะหนึ่งว่า ถ้าที่ผ่านมาคุณตัดเขาไป นะคะเพียงแต่นานหรือเปล่าประเด็นหรือเพิ่งเป็นแต่กรณีบางท่านยังไม่ได้ตัดก็คือคุณใจแข็งมากตอนนี้คุณนิ่งมากความนิ่งของคุณมันสั่นสะเทือน คือเขารู้สึกเจ็บปวดอะค่ะในใจลึกๆอะคุณดูนะ5ถ้วยเนี่ยยืนคอตกเลยและนี่ก็รู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ9ถ้วยบางกรณีรักเพศเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ แบบเจ้าชู้แบบเงียบๆหรือใช้สายตาหรือคนเข้ามาแต่มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกเติมเต็มเท่าคุณ คำว่าเติมเต็มไม่ได้แปลว่าต้องมีเงินมีทองไปกองให้ใครนะคะทุกคนมันเต็มที่ใจของแต่ละคน ของเขาที่มีกับเรานะณเวลานี้ หรือความรักความสัมพันธ์นี้ถึงแม้จะมีเสน่ห์มากมายแต่ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจ นะรู้สึกมีความสุขเท่าคุณอีกแล้วมันโดดเดี่ยวมันเหลือถ้วยหนึ่งก็คือคุณนั่นแหละค่ะณเวลานี้หรือบางท่านมากรณีบางคนเป็นรักซ้อนที่คุณเข้าไป โดยที่เขายังไม่ได้เคลียร์กับใครบางคนที่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขา ทั้งที่เขาอาจจะมีปัญหามานานแล้วแต่เขาไม่เคลียร์ แต่คบกับคุณก็ลากยาวทุกคนคุณต้องการความชัดเจนน่ะ เขาอยากชัดเจนแล้วนะแน่นอนแหละตอนนี้เขาโดดเดี่ยวรู้สึกเหงามากๆค่ะไพ่ทั้ง5เหรียญออกมาหมดเลย5เหรียญ5ถ้วย The Hermit เนี่ย ตื่นรู้จากใจเขาตื่นรู้จากความนิ่งของคุณนั่นแหละ นะคุณเอาจริงแล้วล่ะใบนี้เห็นไหมเนี่ยหมอเพิ่งพูดมาแบบ10เหรียญความรักนี้คุณเท่านั้นที่ทำให้เขารู้สึก balance มีความอบอุ่นมีความเติมเต็มมีความสุขถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวกันมาแล้วไพ่ใบนี้จะอาจจะความหมายเต็มๆเลยค่ะ มีคุณเท่านั้นนะคะอยากกลับมาในความสัมพันธ์เคลียร์ทุกปัญหาเลย นะคะสองไม้เท้าเขารอโอกาสรอจังหวะรอเวลาที่อยากจะเข้าหาคุณ คือรอคล้ายๆว่า จะเข้าหาคุณยังไงดีคุณถึงให้โอกาสให้อภัย หรือกรณีบางขั้นที่เขาดึงคุณเข้าไปโดยที่เขาไม่เคลียร์แม่หมอบอกเลยนะเขาอยากให้คุณรอเขาพยายามที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะทุกคนบางคนคุยกับทางไกล ทางละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐคนละประเทศ คนต่างชาติก็ได้ถือลูกโลกในมือหรือคนไทยที่ไปทำงานองค์กรต่างประเทศ ใบนี้หรือที่ผ่านมาแม่หมอบอกเลยว่าถ้าเป็นห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาเขา วนเวียนระหว่างคุณกับอีกคนนึงต้องการเนี่ยใบนี้เขารู้เลยนะคุณต้องการความชัดเจนคุณอาจจะเคยพูดแล้วก็ได้ และใบนี้นะคะเป็นคำตอบของคุณเลยนะคะถ้าเขาไม่ทำคุณไม่เอา หยิบมา2ใบ The Judgment นะคะ เป็นไพ่ของการตื่นรู้ถ้าท่านใดความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าเขาไม่ได้อยากจบกับคุณนะ และเขาอยากรื้อฟื้นด้วยอยากเคลียร์ปัญหาตอนนี้นะคะแม่หมอบอกเลยเขาก็เจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นสภาวะไหนก็ตามที่คุณกับเขามีประเด็นกันที่แม่หมออ่านไพ่เล่าเรียงมาเนี่ยความเงียบความนิ่งอะไรก็ตามเนี่ย นะคะเขาทำให้คุณเจ็บปวดตัวเขาก็รู้สึกเจ็บปวดในความรักความสัมพันธ์นี้ เขาก็ไม่ได้มีความสุขนะคะทุกคนณเวลานี้นะคะยิ่งคุณนิ่งเนี่ยเขาก็เจ็บปวดมากๆเลย เพราะอะไรถึงเจ็บปวดเพราะรักไง นะตาชั่งมันขึ้นแล้วในมือนะเห็นไหมคะ เขาอยากกลับมาเพื่อให้ความรักความใส่ใจดูแลคุณ ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณเคยให้เขาเหมือนกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลการเงินการทองชดเชยในสิ่งที่เขาไม่เคยให้ The Tower คนเกิดวันอังคาร นะคะ คุณทำความรู้สึกเขาแตกสลายนะตอนนี้นะคะทุกคนถ้าคุณนิ่งไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความสุขหรือความสัมพันธ์นี้มันแตกมันหักไปแล้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้ไหมเป็นห่วงช่วงที่เขาคิดเยอะอะค่ะ ถ้าช่วงที่นิ่งตอนนี้แม่หมอว่ามีเขาคิดสับสนคิดซับซ้อนเยอะแยะมากมายในสิ่งที่เรื่องราวที่มันไล่เรียงมาตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนเดือนก่อนหรือเป็นปีถ้ามันเป็นปัญหานานแล้วเขาคิดเกี่ยวกับคุณเนี่ยณตอนนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบอ่านใจนะทุกคนแน่นอนแหละหลายๆอย่างเขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณมีอะไรดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าใจผู้อื่นได้ด้วยคุณก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งคุณยอมเขาเขาก็รู้นะคะทุกคนทั้งที่คุณอาจจะไม่เคยยอมใครก็ได้ถ้าคุณไม่ผิด มาดูกันถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ หัวข้อประเด็นนี้นะ ใบแรกเลย The Moon อันนี้คนเกิดวันจันทร์ราศีมีน เขาอยากบอกคุณว่าเขาไม่เคยมีความสุขเลยตั้งแต่สภาวะที่นิ่งเงียบกันไป หรือณตอนนี้ เขามีแต่ความสับสนทุกข์ใจคิดเรื่องคุณวนเวียนอยู่ในหัวหัวแทบระเบิดแล้ว The Tower มันขึ้นนะคะทั้ง3ดาบด้วย นะคะเขาก็มีความทุกข์ใจเขาคิดถึงคุณมากมายค่ะทุกคนยิ่งคุณใจแข็งยิ่งคุณนิ่ง เขาก็สะเทือนถึงความรู้สึกของเขามากๆมันเจ็บปวดอะค่ะ คนที่จะเจ็บปวดได้ก็คือคนที่เขาแคร์เราค่ะทุกคนถ้าเขาไม่แคร์เราเขาจะไม่เจ็บปวด แต่แน่นอนเราก็เสียใจ เขาอยากได้อะไรรู้ไหมเขาอยากได้โอกาสจากคุณมากๆแต่เขาก็คงคิดเยอะเรื่องราวที่มันเกิดมันเนี่ยแหละเกิดมาเนี่ยจะขอโทษยังไงดีถึงจะให้โอกาสให้อภัยคุณจะใจแข็งมากไหมแล้วมันจะต่อกันติดไหมเพราะ The Tower มันพังแล้วอะไรแบบนี้นะคะบางครั้งสามดาบมันเป็นเรื่องคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงความรู้สึกคุณด้วย หรือเรื่องราวที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรา 2-3 คนที่ผ่านมานั่นแหละค่ะเขาก็ไม่เคยยอมรับผิดหนีปัญหาอะไรต่างๆที่เขาก่อไว้นั่นแหละทุกคน เห็นไหมไพ่ตีคู่มาตลอดคุณเป็น Queen ถือไม้เท้าอันนี้ก็ King ถือไม้เท้า แล้วก็ Emperor ฝั่งเขาคุณก็เป็น Empress แปลว่าความสัมพันธ์นี้มันไพ่ตีคู่แต่อยู่คนละฝั่ง เขาไม่คิดถึงไม่มีค่ะเขาคิดเรื่องคุณจะหัวระเบิดแล้วอย่างที่หมอพูดนะคะ แทบ จะบ้าตายอยู่แล้วนะคะเอาง่ายๆเลยคิดมากๆทั้งที่เขาเป็นคนขยันนะ active ตลอดเวลาแต่เมื่ออยู่กับตัวเองเขาก็ทุกข์เศร้า นะไพ่เมื่อวานก็หมอเห็นไพ่บางคนน้ำตาตกในด้วยนะคะคิดถึงคุณ นะคะเหมือนคนหน้าชื่นอกตมถึงแม้เขาจะเป็นคนร่าเริงแจ่มใสแต่ข้างในเขาก็ทุกข์เศร้าเกี่ยวกับคุณมากมายเลย สี่ไม้เท้าคุณคือความรักความสุขความมั่นคงของเขา เขามีคุณเต็มหัวใจหมดแล้วค่ะทุกคนเนี่ย ถ้าท่านใดยิ่งเป็นแฟนเป็นครอบครัวไพ่พวกเนี้ยคุณเท่านั้นที่เป็นหนึ่งเดียวหรือท่านใดกำลังคบอยู่ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ใส่ใจ มีคนคุยเยอะหรือแม้เป็นเรื่องราวที่เขามีเสน่ห์มันเป็นเพราะหน้าที่อะไรเขาก็ตามแต่จริงๆใจของเขาอยู่กับคุณ แต่ว่าเราก็คงเหนื่อยนะคะเขารู้นะ คะสี่ถ้วยค่ะทุกคน เขาอยากขอโอกาสจากคุณ สี่ถ้วยเนี่ยใครก็ตามที่ห่างออกมาแล้วเขาอาจจะเคยไปคุยกับใครลองคุยดูแต่มันไม่ใช่อ่ะสี่ถ้วยสำหรับเขาเลยเพราะคุณคือถ้วยใบเดียวที่เขาถือไว้มาตลอดแล้วอยากได้โอกาสจากคุณมาตลอด นะคะ เขาอึดอัดมากๆค่ะทุกคนเครียดมากเลยคุณผูกมัดเขาด้วยหัวใจเห็นไหม เขาไปไหนไม่ได้อ่ะเขาคิดถึงคุณมากๆอ่ะใบเนี้ยเห็นไหมมัดกันไว้เลย นะคะ คุณหกไม้เท้าไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จคุณคือชัยชนะของเขาที่เขาอยากมาตื้อมาง้อ แต่เขาวางแผนอะไรเยอะแยะมากมายในหัว ถ้าท่านใดถ้ามีประเด็นหนักเขาก็จะคิดมากมาย จะกลับเข้ามายังไงจะพูดยังไงดีแบบนั้นนะคะเพราะคุณใจแข็งมากหรือทำความรักมันพังไว้เยอะได้ด้วย แต่ในนี้แน่นอนล่ะค่ะเขาอยากกลับมาคุณคือชัยชนะของเขาที่เขาจะต้องตื้อง้อยอมคุณทุกอย่างทำให้คุณเห็น เป็นรูปธรรมไม่ใช่แต่พูดอย่างเดียวนะคะถ้าใครมาพูดว่าจะทำให้คุณแบบนั้นแบบนี้รักคุณอย่างนั้นอย่างนี้ทุกคนมันเป็นแค่คำพูดดูที่ผลการกระทำนะคะ The Death ค่ะชาวราศีพิจิกบางคนจบไปแล้ว แต่คุณเห็นไหมดอกไม้สีขาวผุดตรงนี้ ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่จบไม่จากไม่ห่างหรือคุณนิ่งกันไปหรือแม้แต่มันไม่จบเขาจะไม่รู้ทันทีว่ามันมีแสงสว่างในใจของเขา รักที่บริสุทธิ์เกิดขึ้นแล้ว แต่แม่หมอว่ามีความรักที่ดีอยู่แล้วไม่ต้องรอให้จบให้จาก ถึงต้องเป็นบททดสอบพิสูจน์ใจตัวเองว่าเฮ้ยฉันขาดคนนี้ไม่ได้ฉันรักเขามาก บางครั้งจบก็คือจบจริงๆนะคะคุณไม่เอาแล้วก็มีนะคะ ตรงนี้คุณเห็นดอกไม้นะผุดขึ้นมา บางคนกว่าจะรู้ใจตัวเองตื่นรู้ว่ารักคุณนะคะทุกคนเขาอยากบอกคุณว่าเขาแค่ฟอร์มเยอะปากแข็ง ไปอย่างนั้นแหละที่จริงเขารักคุณมากยังถือคุณไว้มาตลอดเลยนะคะเนี่ยเขาอยากกลับมาลงลำเรือเดียวกับคุณถึงแม้จะแน่นอนล่ะค่ะถึงแม้เรือมันจะรั่วเขาจะพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณเพื่อจะไปให้ถึงฝั่งให้ได้ประคับประคองความสัมพันธ์นี้ค่ะเขาอยากวนกลับมานะทุกคนนะใบนี้เขารักคุณที่จริงไพ่มันตีคู่มาตลอดนะคุณก็เป็นควีนถือถ้วยอยู่ฝั่งคุณอันนี้ก็คิงถ้วยเขาอยากบอกว่าบางคนพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะเขารักคุณมากเกินกว่าที่จะจบที่จะจากเขาพยายามหาหนทางที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ขอบคุณมากมายค่ะสำหรับกดติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมิณนะคะทุกคนถ้าดูดวงส่วนตัวอ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนจะทักเข้ามานะคะแม่หมอรับดูดวง 15 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มถ้าหลัง 3 ทุ่มไปแล้วแม่หมอจะต้องปิดไลน์นิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าไม่ปิดบางทีบางคนยังทักมาอยู่เลยนะคะมันเป็นเวลาที่ทุกคนต้องพักผ่อนแล้วนะคะตรงนี้แม่หมอจะตอบแชทอีกทีก็คือ 9 โมงถึง 10 โมงเป็นต้นไปนะทุกคนแต่ถ้าท่านใดอยู่ต่างประเทศต่างชาติแม่หมอถ้าท่านใดไม่รู้เรื่องเวลาจริงๆไม่ฟิกจริงๆแม่หมอขออนุญาตไม่รับนะเพราะว่าแม่หมอเคยมีประเด็นนานแล้วล่ะค่ะมันมีปัญหาเวลามันจะต่างกันคุณต้องรู้เรื่องเวลาถ้าสมมติคุณโอนจองสมมติแม่หมอให้คิวพรุ่งนี้ไป16อย่างนั้นนะคะหรือ3ทุ่มอะไรก็ตามถ้าคุณจะจองคิวสมมติจอง16คุณต้องพร้อมดูดวงวันเวลา 16 นาฬิกาเวลาไทยแม่หมอไม่ได้มีคิวเยอะแยะนะคะเพียงแต่แม่หมอไม่ได้นั่งอยู่ตรงโต๊ะนี้พอคุณโอนมาปุ๊บคุณจะได้ดูเลยหรือได้ดูช่วงเย็นเลยนะคะพอช่วงบ่ายไปแล้วแม่หมออาจจะไปอยู่ไกลๆไปไล่สวนเลือกนาไปทำอะไรจะมีแอดมินตอบนะทุกคนถ้าแม่หมอตอบช้าขออภัยด้วยนะคะแอดมินคงไม่ว่างแม่หมออาจจะตอบช้านิดนึงนะมีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ